เรื่องไข้เลือดออกกันหน่อยคือตอนนี้เนี่ยในหลายพื้นที่พบการระบาดของไข้เลือดออกนะครับเพราะฉะนั้นทุกๆหน่วยงานเลยที่เกี่ยวข้องเขาต้องช่วยกันรณรงค์ไม่เว้นแม้กระทั่งนี่ฮะกลุ่มนี้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ลุยเคาะประตูบ้านเพื่อไปอะไรประชาสัมพันธ์เรื่องไข้เลือดออกพี่พิทหารเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับจัดกำลังพลจิตอาสารณรงค์เคาะประตูบ้านเลยบ้านแม่คำหมู่สี่และบ้านไร่หมู่เจ็ดตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนเชียงรายนะครับก็ ไปเน้นเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ยแหละฮะสร้างการมีส่วนร่วมสำรวจแหล่งน้ำขังช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะครับเพราะว่าถ้าไปดูตัวเลขผู้ป่วยสะสมเนี่ยในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับทหารเนี่ยไปมอบพวกทรายอะเบทเนาะเอาไปใส่ในโอ่งน้ำถังน้ำตัดวงจรพวกลูกน้ำยุงลายนะครับสำนักงานสาธารณสุขของเชียงรายเนี่ยเขาเปิดเผยตัวเลขตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับในเชียงรายเนี่ยมีผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสมแล้ว สามพันหนึ่งร้อย รายครับ
อืมก็อย่างอย่างที่มีการแนะนำกันไปนะคะในช่วงฤดูฝนแบบนี้
ครับ
พวกแก้วน้ำแจกัน
อืม
หรือแม้แต่พวกกระถางอะไรต่างๆ นานาที่มีน้ำขัง
ครับ
ถ้าเห็นแบบนี้ค่ะ
ใช่
รีบเทคว่ำทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าไม่ใช้งานเนี่ยมันอาจจะทำให้ยุงไปวางไข่ได้
อืม
กลายเป็นลูกน้ำแล้วก็ยุงลายต่อไป แล้วก็ที่สำคัญค่ะ พวกนี้มันแพร่พันธุ์ได้เร็ว
อืม
แล้วก็อาจจะทำให้หลาย ๆ คนติดโรคไข้เลือดออกได้ โดยเฉพาะพื้นที่บอกว่าในชุมชนในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย
ครับ
ถ้าคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งข้างบ้านก็มีโอกาสที่จะเป็น แล้วก็คนในหมู่บ้านก็มีโอกาสที่จะมีการแพร่ระบาดด้วยก็ช่วยกันป้องกันด้วยนะคะ
อืม ครับ